ต๊ะยมทูตหรือต๊ะสังกะสีคนดังในโลกโซเชียลล่าสุดได้รับการยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบนะครับคุณผู้ชมครับโดยเพื่อนที่สนิทแล้วก็เพื่อนที่ร่วมวงการกันเนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความอาลัยอยู่ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากครับคุณผู้ชมครับเช่นคุณเหยินโจ๊กเกอร์นะครับโพสต์ภาพและข้อความบอกว่าจากวันนั้นที่เป็นศัตรูในสังเวียนพอเสร็จแล้วเราก็ได้เป็นพี่น้องกันทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นยังจำได้ดีไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆนี่คืออีกหนึ่งคนสำคัญที่สุดสำหรับผมและใครหลายๆคนถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีผมเหมือนกันมันยากมากที่จะรับได้ขอให้พี่ปล่อยวางกับทุกสิ่งขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยจดจำชื่อนี้กันไว้ต๊ะยมทูตผู้สร้างสีสันมากมายในโลกโซเชียลครับคุณผู้ชมเช่นเดียวกับหลากหลายเพจนะครับได้รายงานว่า คุณรังสรรค์มูลทองสงหรือต๊ะยมทูตผู้ที่ทำให้คำว่าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่นี่คำนี้เป็นไวรัลที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับคืออายุ สามสิบเก้า ปีครับคุณต๊ะเนี่ยนะครับเสียชีวิตลงนะครับผู้ชมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยขณะที่เพจกาลครั้งหนึ่งบายโค้กซีโร่นะครับโพสต์ภาพและข้อความบอกว่าวันของเราวันไหนยังไม่รู้วันนั้นอยู่ใกล้ไกลเพียงใดแน่วันที่เหลืออาจสั้นและผันแปรในวันที่สายเกินแก้มีแน่นอน อาร์ ไอ พี แสดงความเสียใจกับครอบครัวของต๊ะยมทูตสิ่งไหนที่พี่ทำไม่ดีกับเองในทุกๆเรื่องก็อโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะน้องรักตอนนี้ก็ขอให้เองหลับให้สบายทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงคนที่อยู่ก็คือสู้ต่อไปด้วยความรักและอาลัยต๊ะยมทูตครับคุณผู้ชมนี่ก็มีการลงภาพนะครับแล้วก็ลงข้อความแสดงความเสียใจก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนและก็ครอบครัวของพี่ต๊ะยมทูตหรือว่าพี่ต๊ะสังกะสีมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการยืนยันและเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ